ของสามอย่างห้ามถวายพระเป็นบาปหากินไม่ขึ้นสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านไลฟ์สาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรที่เคารพเชื่อว่าหลายต่อหลายคนคงคิดว่าแค่เอาอาหารของต่างๆไปถวายพระก็ได้บุญแล้วแต่รู้หรือไม่ว่าบางทีคุณกำลังทำบาปทางอ้อมในวันนี้น้อมนำเสนอสิ่งของต้องห้ามห้ามนำไปถวายพระสิ่งเหล่านี้อาจเป็นบาปมีสิ่งใดบ้างที่ไม่ควรนำไปถวายพระลองมาติดตามรับฟังกันครับ 1. ข้าวสารอาหารแห้งเนื้อสดเนื่องจากตามพระวินัยพระสงฆ์ไม่สามารถทำอาหารได้เองและพระสงฆ์จะไม่เก็บอาหารไว้ข้ามคืนควรที่จะถวายของที่ฉันได้ในทันทีการเป็นต้นเหตุให้พระสงฆ์ทำผิดหลักพระวินัยเป็นบาปอย่างยิ่ง 2. การใส่เงินในบาตรพระรับเงินถือว่าผิดพระธรรมวินัยหรืออาบัติการถวายเงินใส่บาตรหรือย่ามถือว่าคุณกำลังทำบาปเป็นอย่างยิ่งในทางกลับกันหากต้องการถวายจตุปัจจัยให้เขียนใบปวารณาบัตรเพื่อบอกกับพระสงฆ์ว่าขอถวายปัจจัยสี่อันควรแก่สมณะบริโภคจำนวนเท่านั้นเท่านี้บาทแล้วนำไปถวายระบุไว้หากพระคุณเจ้าประสงค์สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็โปรดเรียกเอาจตุปัจจัยจากไวยาวัจกรผู้รับมอบหมายนั้นจากนั้นให้นำเงินที่ต้องการถวายใส่ซองระบุจำนวนเงินไว้แล้วนำไปมอบให้กับไวยาวัจกรหรือลูกศิษย์เพื่อให้เป็นผู้ดูแลกำกับเงินกับพระสงฆ์นั่นเองถ้าพระสงฆ์ขาดแคลนสิ่งใดหรือจะซื้ออะไรท่านก็จะแจ้งกับไวยาวัจกรให้จัดการหาให้ท่านเอง 3. เนื้อต้องห้ามเนื้อที่ห้ามใส่บาตรตามพระธรรมวินัยคือเนื้อมนุษย์เนื้อช้างเนื้อม้าเนื้อสุนัขเนื้องูเนื้อราชสีห์เนื้อเสือเนื้อหมีกัลยาณมิตรที่เคารพนอกจากนี้งานวิจัยจากกระทรวงสาธารณสุขยังกล่าวไว้การถวายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแด่พระสงฆ์เป็นอันตรายอย่างยิ่งอาหารกึ่งสำเร็จรูปสะดวกในการจับจ่ายหรือนำมาเก็บไว้เพื่อเตรียมตัวในการทำบุญตักบาตรตอนเช้าตรู่แต่คุณรู้หรือไม่ว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นเต็มไปด้วยแป้งซึ่งจะทำให้พระสงฆ์ได้รับคาร์โบไฮเดรตในปริมาณมากเกินไป ก่อให้เกิดสารสะสมตามกล้ามเนื้อตับในรูปไกลโคเจนเป็นรูปแบบของไขมันที่แทรกอยู่ตามผิวหนังอีกอย่างหนึ่งคือผงชูรสที่เต็มไปด้วยโซเดียมเฉลี่ยซองละ 1,000 มิลลิกรัมซึ่งก็เทียบได้เป็นครึ่งหนึ่งของปริมาณแนะนำในแต่ละวันหากมีการสะสมเป็นปริมาณมากเกินไปจะส่งผลทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงกัลยาณมิตรที่เคารพนอกจากนี้ยังมีวิธีทำบุญง่ายๆที่เราชาวพุทธนิยมกันทำง่ายๆตามกำลังทรัพย์ของตนหนึ่งทานมัยการให้ทานเป็นบุญที่กระทำได้โดยการสละหรือการเผื่อแผ่แบ่งปันปัจจัยของตนเพื่ออนุเคราะห์ประโยชน์แก่ผู้อื่นอาทิทรัพย์สินเงินทองของใช้โดยไม่คาดหวังให้เขาเหล่านั้นต้องตอบแทนกลับคืนการให้ทานแบบนี้เป็นการลดความเห็นแก่ตัวลดความตระหนี่ถี่เหนียวและลดความคับแค้นในใจทำให้ใจปลอดโปร่งโล่งสบายและพัฒนาไปสู่ความมีจิตใจกว้างเป็นภาชนะพร้อมรองรับทรัพย์ที่ใหญ่ขึ้นในอนาคต 2. ศีลมัยการรักษาศีลศีลคือเครื่องจำแนกระหว่างมนุษย์กับสัตว์หากมนุษย์ใดไม่มีศีลเลยแม้แต่ข้อเดียวมีแต่ความประพฤติเลวทรามต่างๆนานาบุคคลนั้นย่อมอาจถึงขั้นดำรงชีวิตใกล้ความเป็นสัตว์เดรัจฉานในบางมิติอาทิต้องใช้ชีวิตอยู่บนความหวาดกลัวกลัวถูกแย่งชิงของรักกลัวถูกล้างผลาญชีวิตอาการเหล่านี้ล้วนเกิดจากการผิดศีลอย่างหนักนั่นเอง 3. ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการภาวนาเช่นการฝึกสติการนั่งสมาธิและการนั่งวิปัสสนาเพื่อให้เข้าถึงธรรมอันละเอียดลึกซึ่งโดยปกติไม่อาจเข้าถึงหรือเข้าใจได้ด้วยการดูการฟังหรือการคิดด้วยสมองแต่จะรู้ได้ด้วยการภาวนาที่เกิดจากปัญญาหรือดวงตาเห็นธรรมนั่นเองพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกให้ภาวนาใหม่เป็นบุญสูงสุดเพราะในระหว่างนั่งสมาธิจิตใจสงบหรือเป็นฌานกิเลสจะเบาบางมากที่สุดเมื่อเทียบกับการทำบุญชนิดอื่นจิตจึงเป็นกุศลอย่างยิ่งยวด 5. อปจายนะไมยการอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นการทำบุญที่ง่ายที่สุดแต่คนจำนวนไม่น้อยอาจไม่รู้ว่านี่คือการทำบุญชนิดหนึ่งความอ่อนน้อมถ่อมตนสัมพันธ์กับศีลข้อ 4คือมุสาวาทาเพราะประพฤติอ่อนน้อมช่วยยับยั้งการกระทบกระทั่งทางวาจาได้ดีเพราะผู้คนรักเอ็นดูไม่เกิดการพูดจาส่อเสียดหยาบคายจากการทะเลาะกันจิตใจจึงห่างไกลจากโทสะไวยาวัจจมัยการขวนขวายทำกิจที่ชอบเป็นการเอาแรงกายเข้าช่วยเหลือสังคมโดยรอบในข้อนี้นักปราชญ์ผู้รู้กล่าวไว้ว่าเมื่อเราตั้งใจทำความสะอาดสถานที่ต่างๆเช่นห้องน้ำก็ดีที่รับรองแขกก็ดีจนสะอาดเอี่ยมอ่องแขกผู้มาเยือนย่อมเกิดความรู้สึกเบิกบานใจอุทานในใจว่าสถานที่แห่งนี้วัดแห่งนี้สะอาดจริงหนอสบายจริงหนอน่าอยู่จริงหนอความเบิกบานใจนั่นเองเป็นกุศล เป็นบุญที่เกิดขึ้น 6 ปัตตานุโมทนามัยแปลว่าบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาบุญกล่าวคือในกรณีที่เราไม่มีโอกาสได้ไปร่วมบุญกับผู้ที่ชักชวนแต่เราสามารถได้รับส่วนบุญนั้นโดยการกล่าวร่วมแสดงความยินดีซึ่งเป็นไปตามหลักพรหมวิหารสี่คือมีมุทิตาจิตคิดยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีโดยไม่มีความอิจฉาริษยาอยู่ในใจ 7 ธรรมะสวนะมัยการฟังธรรมกล่าวคือธรรมะมีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษและภาษาธรรมก็เป็นปิยวาจาไม่มีมุสาวาทาดังนั้นการฟังธรรมจึงมีแต่เรื่องให้จิตใจเบิกบานควบคู่ไปกับการเกิดความรู้และปัญญาเห็นข้อเท็จจริงอันถูกต้องแปลธรรมเทศนามัยแปลว่าการแสดงธรรมคล้ายกับการฟังธรรมคือมีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษและภาษาธรรมก็เป็นปิยวาจาไม่มีมุสาวาทาเลยใจของผู้แสดงธรรมจึงมีแต่กุศลและสิ่งที่แถมมาคือการแสดงธรรมแก่ผู้อื่นเรียกว่าธรรมทานโดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวชื่นชมว่าการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงอานิสงส์ของการฟังธรรมและการแสดงธรรมยังส่งผลให้ผู้ทำบุญข้อนี้เป็นผู้มีปัญญามากและสอนตัวเองได้ในการภายหน้า 9 ทิฏฐุกรรม แปลว่าการทำความเห็นให้ถูกต้องตามหลักธรรม คือมีสัมมาทิฏฐินั่นเอง ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญมาก เพราะสัมมาทิฏฐิคือปฐมบทของอริยมรรคมีองค์แปด หากมนุษย์เห็นผิด ชีวิตที่เหลือก็จะผิดทั้งหมด และโทษของความเห็นผิด คือมิจฉาทิฏฐิ ร้ายกาจมาก อุปมาเหมือนโลกันตนรกหรือนรกขุมสุดท้าย ซึ่งมีแต่ความมืดมิดหาแสงสว่างมิได้นั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญ ขอบพระคุณสวัสดีครับ